โอ้ ยาวปานเลข8พี่น้องเอ้ยพวกน่ะโอ้โห ปลา พี่น้อง สวดโอ้ พุ่นปลานิลปลานิลตัวนี้โอ้โห
เอาปลามาให้ ปลามาให้แม่ ตวดตวดเป็นไรปุ้ยทางพุ่นแล้วไป
ปลานิลตัวนี้ครับพี่น้องหายตัวโตครับ
กลับไปตีแดงๆคนละ
สวัสดีจ้าพี่น้องแม่น้องสินอิสานบ้านดงน้อยจ้า
สวัสดีครับสวัสดีช่วงสีเที่ยงๆครับพี่น้อง เอาวันนี้ครับออกมาชมเขา
มาหาร้อยปลา
ลุงเด้อพี่น้องครับมาชมเขาเล่าซะมาเขามาซะมางามคักงามแน่แต่พี่น้องเพื่อ
งามแต่มาขอกินน้ำเหล้า
เขียวอุ้มซุมครับเนี่ย
ขอกิน
รอไปรอมาเป็นหิวเขาครับพี่น้องเห็นสาลองเบิ่งกันนะมันสะดอกหาได้ปูได้ปลาครับพี่น้อง นี่เงี้ยหยังแน่นี่ ข้าวเหนียวกำห้ำพี่น้องเอ้ย
เรามักไว้ถ่ะ
เอา
พุ่นแล้วนั่งหัวหยิบไปปุย
ขาดแต่แนวเกียครับพี่น้องข้าวเหนียวกำห้ำครับ คุณเล่ากำลังมาครับพี่น้องเสี้ยนปลาเด้อมันธรรมดาครับพี่น้องเนี่ยพูน
เพื่อนปลา
ย่างวามวามมันคือพระเอกมิวสิกเลยเนาะพี่น้องเอ้ย
ปลาคุณน่ะมันทอดเลย
ลองเบิ่งครับพี่น้อง
เอาละเด้อ บ่ต้องเอาลงไปไกลเด้อ
เอาบ้านหอดใส่กระโหลกหัง เอาบาดนี้
เดี๋ยวถ่าก่อน
รถมาได้คือ จะได้สร้างก๋วยเตี๋ยวมาถาบ่
เดี๋ยวเสาละ
ห่างแหแล้วพี่น้องบาดนี้
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง
ลองเบิ่งครับมาได้ป่นได้แก้วได้พี่น้องครับโอ้ยบรรยากาศแถวนี้ครับพี่น้องเขาเพิ่นแต่มันเขียวแต่มันงานครับเขียวอื้อตื้ออยู่พุ่น
ไปเก็บเห็ดบ่พี่น้อง
ลองเบิ่งครับว่าได้กินปลากับเขาโคกบ่ล่ะพี่น้อง
ไป
ลองเบิ่งเบิ่งกันเสียงยาวจักหน่อยครับแม่มันศิล ตึกปลาครับพี่น้องมื้อนี้ มาเล่นน้ำลุงครับส่วนเราไปใส่เบ็ดซันเด้เลยว่า ห่วยย่างไปย่างมาซะมาลาแต่หิวข้าวแต่ซันเด้โครงการพี่น้อง แต่เห็นปลาเล่าว่า ลองเบิ่งพูดพุ่นบ่อนมุบๆอยู่พุ่น เอาลองเบิ่ง เสียกซื้อบ่ซื้อเสียกไว้นำติ เอาลองเบิ่ง พูนลุงเราก็หลุนซอย ฮึ โอ้ ยาวปานเลข8พี่น้องเอ้ย
พ่อลูกพ่อ
เอาพี่น้องถือกระโพดพุ่นละเว้ย
กันถือแสดงว่าปลาไหล
เอ้ยเอา
เนี่ยนะ
ลุ้นกันพี่น้องเอ้ย
แสดงว่ามันแหละกันเถอะ
เมื่อวันนั้นยาวน้ำตัวปลาก็บ่จักคือกันพี่น้อง
มันปีนเผาเห็นบ่นี่
เผาปีน
แม่น
ของหญ้า
ดึงมาทางดึงมาทางพี่
นั่นน่ะ
มันหยัง
เอาว่ามันสิแม่นล่ะติปุ้ยนั่นเห็นบ่
ของบ่ของบ่ของไม่บ่
นั่น
แสดงว่ามันไหลก็ยังวะ
พูน
ปลานั่นน่ะ ให้มันได้สักกันเถอะไว้
ดึงไปทางนั้น
คุณลุงเราขั้นเขียวนำ
เอาขึ้นมา ดึงมาทางพี่ดึงมาพี่ดึงหลักมาทางข่อย
ว่า
นั่นละ
เนี่ยบอกไอ้ปุ้ย
แต่บอกคักแต่เป็นแนวอื่นก็บ่ได้บอกยากก็สิว่าเด้
อยู่ไสล่ะป่า
นั่นเด้ให้มันออกก็ตินั่น
เว้
พวกน่ะโอ้โหปลาพี่น้อง
ย ว่าน่ะ ว่าน่ะ
มี
เห็นบ่
ม
เพื่อนน่ะ
เอามีแต่ปลาขาวอ่อยต่อยพี่น้องเอ้ย
แหบ่แตกอ่ะ
เป็นได
เป็นได
พวกน่ะปลาตัวนี้งงวะวาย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 อันว่า
เป็นได
เอาปลดปลดปลดบัดทีเดียวพี่น้องรายการเลยพี่น้องเอ้ย ดอกเดียวครับพี่น้องพุ่น
ออกมา ออกมา
เจ้าของหน้าใส่เจ้าของหน้าพุ่นพร้อมพี่น้อง เจ้าของหน้าจะไปใส่ไงเฮ็ดปะที่แรกว่าย่านบ่ได้กิน ตึกแห
เอาไหมเอาไหมพี่น้องมึงหันมันบ่ทันได้เตรียมตั้งท่า
เที่ย โอ้พุ่น หมายว่าสิตึงของเพิ่นหลายเที่ยซะ
เอาแหนั่นบ่ได้ติปุ้ย
แหที่เราย่านได้ปลาน้อยความหมายเรานั่น
แห ติ ปลาหน่อยก็เอาปล่อยจ้ะ ตัวใหญ่อีหลีพี่น้อง
ใหญ่ๆปลาขาว ก้อยใส่หมดแดงว่ามันคักพุ่นแหล้ว อื้อหือ
คักแน่
สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
ปลาเลี้ยงล่ะ คันบ่หาก็บ่ได้กินเด้พี่น้องแม่นอยู่ในสาก็ได้
แม่น อยู่ในโอ่งก็บ่เฮ็ดบ่หาก็บ่ได้คือเก่า
พอแล้ว
เอา ลงไป
เอาหมดสาก็ได้ตัว
เออ บัดรุ่นเรา
<laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย
บัดเอาตัวน้อยปล่อยเพียง
บ่หน่อยเด้
นี่ผู้เจ้าของเพิ่นกัดเขียวอยู่พุ่นยังว่าบ่น้อยเด้ติ
เอาไปเลย เอาไปเลยเอาไป
มันบ่หน่อยเด้
มันสิเกาะ
มันบ่หน่อยเด้แล้ววะ
เอาออกไม่ตึกบางไม่กันนะเอาออกดีๆก็หน่อยยาเนี่ย
เออ แล้วว่าเราบ่มั่นใจ
เอามาพี่
เออ
ปานเอายาออกก่อน
เอาเราขั้นเขียวพี่น้อง
เอาลองมันกันนะบ่พี่น้อง มันตื่นแล้วสิ
ปุ่นก็ยังปุ่นก็บุ่มบุ่ม
ปลาลูกปลาครับพี่น้องลูกปลาพันปลาเด้อพี่น้อง พูด บาน
บ่บิดมือลาดอกพี่น้อง
เสี้ยนเห็ดมาลงน้ำครับมื้อนี้ สวดโอ้หุ่นแตกดีคักแล้วว่า จอมจนว่าถึงมี ปานอยู่ในบึงพระลานไส้
เอาเฮา
พี่น้องเอ้ยบัดนี้พวกน่ะปาดไผหยังพุ่นพี่น้องบานนี่
เอาเฮามั้ง
โอ้ยพี่น้องเอ
เอามาลงหอ้ดพุ่นกัน
ยบานนี่โอ้โหโอ้โห
แล้ว
ป้าตึกตักตึกตัก
โอ้
ดึง
โอ้โหโอ้
ค่อยๆตึงมา
เมื่อ
โอ้
เอาละครับพี่น้องวันนี้
ตึงมา
โห
รุ่นกันเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้โหลองมึงพี่น้องลองมึง
พวกน่ะเป็นไดแหติงบ่
น้ำมันหลายน้ำมันเต็มสาโพดพี่เนี่ย
โอ้โหพี่น้องรุ่นซอยกันครับบัดนี้ปานว่าอยู่บึงพระลานไส้ครับ เอาอย่าบอกนะว่าถึงเงาจิก
บ่มันเดี่ยนอยู่พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
เอาดึงขึ้นมาค่อยๆขึ้นมา
ปลาเสียก
พุ่นน่ะ
พี่น้องรุ่นซอยกันครับพี่น้องเอ้ย
มันก็ได้
ปาด
ลองมึงพี่น้องมันมีหยังบ่
มัน
เออ
ยัง
พี่น้องมาใกล้ๆ
มันแหขาดตีคือปูดปัดปูดปัดอยู่ ปูดปูด
มา
ปูดเสียงกันกุบหันมาแล้วครับตัวแรกแหกมาครับ
โอ้ยฟ้าปล่อยตัวนี้ป้า
มาแล้วครับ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 
พี่น้อง
มาแล้วครับ
เอา
ปลา
ปลายังแน่พี่น้อง
ดโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ปัดโทปัดโทปลานี่ตัวบักใหญ่
โอ้โหปลา
ปื้อ
ตายยังไงพี่น้อง
ปลานิลปลาปลานิลตัวนี้โอ้โห
โอ้โทษโทษ
ให้ลุงจับให้ลุงจับโอ้โหปลา พี่น้อง
พี่น้อง
ปลาดุกก็มี
ปลา ปลาดุกไปเดี๋ยว
ปลาดุกกับปลาดุกโอ้โห
โอ้ตาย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  ปลา
ของยา
อย่าแหสีขาด
โอ้
โอ้
โอ้ยเสียขาดเสียขาดพี่น้อง
แหสิขาดพี่น้อง
โอ้โห
ปลา
โอ้โห
โอ้โทษโทษโทษพี่น้องเฮ็ดจังไดเอาล่ะบ่เฮาตัวน้อยกับปล่อยบัดเนี่ย
โอ้โหโอ้โห ปลา
เอาตัวน้อยเอาลงไปอีก
เอาลงมาเอาลงมา
โอ้โห
หลาย
พอแล้วพอแล้ว
พี่น้องพ่อ สาสิบกผาสิบกพี่น้องตัวนี้ที่พันอันนี่ลูกอุ้มอยู่เนี่ยไผ่จวดๆที่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยว เอาถุงมาเอาถุงมา
ปาด
สุดยอดสุดยอด
ปุ่นพี่น้อง ปาดปล่อยแล้วเพียงลูกมันนี่เอา
ปลดปลด เดี๋ยว
ปุ่น
ปลดก่อนนั่นตัวใหญ่
ปล่อยแล้วเพียงลูก
อ๋อปลานิ่มบ่ปล่อย
บ่ปล่อย
ปลาดุกก็บ่ปล่อย
พี่น้อง ปวดมา2 ชั่วโมงหมดแล้วครับ วานอยู่บึงพระลานชัยค่ะอยู่นี่จังก็บึงพระลานชัยพี่น้อง
ว่าน่ะ
ปล่อยห้อง
เอาปลาดุกไปแล้วพี่น้อง
เอาให้
เอาท่าน พี่น้อง ปล่อยพร้อม
ปลาดุกครับพี่น้องตัวนี้ใส่เบ็ดได้รุ่นนี้มึงเปียง
โอ้ เอ้ย
เอ้ยเจ้าว่าซั่นแล้วพญทู
คักปานยัง มันปล่อยได้บ่
นเรายางออกห้วย3 รอบเราบ่อยากหาหมู่ง่ายเด้เราว่าเราอยากยาวเราอยากอ่างปลาดุกใหญ่
กันบ่เอามัน
ก็สิเต็มถังสีแล้วพี่น้อง
ปล่อยมันปล่อยมันตัวใดหน่อย
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยมันปล่อยเลย
ตัวใดตัวหน่อยปล่อยไป
เอาลงเอาลง
ไปเลี้ยงแค่ไข่
แม่นครับพุ่นโอ้ย มื้อใดบ่นอนบอกเด้อสิมานอนเฝ้าให้ลุง
อันนี้คือเป็นกันโอ้ไข่ไหมพี่น้องไข่เลยครับ
ไข่ไข่ ไข่คือขี้มันล่ะลุง
ไข่ไข่ไข่
ไป
เจ้
เป็นหนึ่ง
โอ้ยจัก
ไข่หนึ่ง ไข่หนึ่ง
เพิ่นสิใส่กูบ่ใส่กูมันจะสิหนึ่งแล้วว่าสิปล่อยเลยบ่ได้ปล่อยซ้ำ กำลังหมดพี่น้องมันป้าสิเตรียมถังสีหมอกกอก
เดี๋ยวเอาไปให้แม่นำ
เอานี่
เอาไปให้คุณยาย มันคุณยายกับหมากใหญ่เด้
แม่มัน
พุ่น
อันนี้ก็สิปุ่มเมียหลดล่ะ
เนี่ย
ไปปลดที่บ้านไอ้มันแข็งแล้ววันโอ้พี่น้องปลดบ่ได้ดอกบ้านนี้เสียเงี้ย
แม่น
คักเนี่ย
พี่หนาเพิ่นสิได้ตึกเด้อบ้านนี้
<laughs> พี่หนาเด้อบัดนี้จังมาติ
พี่หนาจักสิได้ตึกเด้อบ้านนี้มันแหยุง แต่ว่าสิปลดแล้ว
อ่ะพี่น้อง
หาบ้าน
ขอบคุณเจ้าภาพมัน
ล้างแหก่อนล้างแหก่อนบ้านนี้
ขอบคุณเจ้าภาพ
เอาแหย้อนลงล่างมันสิถือก็ติดแล้วลุง
ไง
หลายค่ะพี่เนาะ
พุ่น
ไปหาเฮา
หา
ไปพี่น้อง
เราได้บ้าน
ขอบคุณพี่น้องเด้อจ้ะ
คุณเด้อครับบ้านนี้
ป้าเฮาเอาไปให้คุณยายเนาะเอาไปให้ยายลอยอยู่บ้านจ้ะ
เอาไปให้พี่ให้น้องกินน้ำกัน
เอาพี่น้อง มาหอดอีแม่แล้วจ้ะ นี่เอาปลามาให้แม่
โอ้ ปลามาให้แม่ต้มตี
แม่น
แม่
เบิ่งปลานิ่นใหญ่แน่ล่ะแม่มันตายไปแล้วมันสิเสียบมือเด้นั่นน่ะอย่าไปบาย
เนี่ย โอ้ยตัวใหญ่เลย
ตัวใหญ่มีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆ
ตัวใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย ลูก
เผาเพียงเข้าไหม
เอาอีแม่อยากหยัง
อยากเผากับเผาแล้วแต่ แม่อยากชูแนวน่ะ
อยากสุแนวต้
ต้มมื้อน่ะ
มสดน้ำมื้อผู้เฒ่าสิมักเนาะ เดี๋ยวสิต้มให้กิน
บ่มักแต่ผู้เฒ่าแล้ว
เนี่ย
บ่มักแต่ผู้เฒ่าแล้วลูกเต้าก็
ลูกเขยสิเฮ็ดให้กินแล้ว เนาะ
ลูกเคยไปเอาปลามาจังว่าบ่หน่อย
<laughs> ลูกเขยทางคุณกับลูกเขยละลูกเขยละตึกไห้นะ <laughs> ลูกเขยละตึกไห้กินน่ะไอ้ปุ๋ยละถือกล่องซื่อ
เออมึงเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยมึง
หลายหลายหลายเอาต้มต้มต้มพี่น้อง
ได้ พี่น้องเอ้ย
มื้อนี้เปลี่ยนคนดังครับแม่เป็นผู้ดังเด้อมื้อนี้ ขี่กระบองพี่น้อง ขี่กระบอง
เดี๋ยว
แสดงว่าแม่บ่แม่นคนมีไฟครับขีดบ่ติด
นี่แหละ
กับที่สอง
คนดัง
นี่คนดัง
นี่
แม่มันสินกะ ดังต่อเล่านี่ล่ะ
เอาโอ้ย
เนี่ยได้ดังบ่เนาะ
มันล่มมันล่มมันล่ม
บ่ดังจ่อย
มันล่มมัน
เป็นคนดังแล้วก็มาเป็นผู้คุมอีกได้บัดนี้
เอา
อีแม่
ข่าตะไคร้
ลงไปพี่น้อง เอาใส่นี่เป็นผู้คุมมีผู้สั่งอีกต่างหาก <laughs> สั่งลูกเขยเอาลงไปเอาลงไป
ลงไปเลย
เป็นผู้คุมพร้อม <laughs> เบิ่งแม่ล่ะพี่น้องใบขามอ่อน
ขามอ่อนพี่น้อง
ไปใส่ต้มปลา
ใส่ต้มปลา
ปลาหั่นน่ะแม่เอาไปให้ลูกเขยเจ้า แล้วสิเป็นผู้ต้มให้กิน ทางเอาใหญ่ไปพุ่นละติ ทางนี้ก็สิเผาปลา พี่น้อง กำลังสุกจ้ะ นี่ โอ้ย จวดจวดเป็นไงปุ้ยทางพุ่นแล้วไป ต้มปลาเรียบร้อยแล้วทางนี้ก็เรียบร้อยแล้วคือกันจ้ะ
นี่พี่น้องครับต้มปลาครับเรียบร้อยเด้อพี่น้องครับ ต้มปลานี่ตัวใหญ่ครับพี่น้องหายโตๆครับ
นี่จ้าพี่น้องเผาปลา
เผาปลา
เผาปลาอีหลี
เผาปลาต้มปลา
ต้มปลาแจ่วจ้ะ
แจ่ว
มาเบิ่งนี่ได้ล่ะ
มีทุกอันทุกอย่าง
เอากินเนี่ยน้องเฮา
มาเด้อพี่น้องเลย
กินกินเบิ่งหยังไอ้ปุ้ย
มาเบิ่งเบิ่งไข่ปลา
บ่เอา กินมันก็น่าฝีมืออันลูกเคยเป็นไดแม่มันแซ่บบ่
กันน่ะ ก็เบิ่งแม่สิกินอันไข่ก่อนน่ะ
พูดนะต้มไหมอ๋อสิกินไข่
เอ้ย
ฮ้อนบ่ล่ะแม่
บ่ฮอด
ไข่โพได้เจ้
แซ่บ
แซ่บสุกบ่ล่ะแม่
แซ่บสุก
เด้
แซ่บแซ่บ
เอาสดน้ำเป่าแน่ล่ะแม่มันฮ้อนอยู่เด้อ
เป่าซะก่อน
ว่าสิว่านั่นเซามาเฮ็ดอีกเด้อลูกเขยนี่ว่าสิว่าต้มปลาฮ้อนโพดว่าสิว่า แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
แต่ได้มาอีกบ่ซั่นเด้
ฮะ
ลูกเขยน่ะ
โอ้ยฝีมือลูกเขยนะ
มันก็แซ่บอีหลีเนาะ
เป็นตาได้มาอยู่บ่ซั่นเด้
มา
ติ
คือเก่าละแม่แซ่บปัน
เบ้อ
มันท่านได้แกล้งพี่น้องเลย
พ่อเขาก็
กำลังมานี่อีแม่กองนั่นเอามาพี่
มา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 พี่น้อง
จง
แต่ว่าปลาบ่ทันจง
ขี่ ขี่ไว้เอาออกก่อน
บ่นี่ล่ะมันยังขม
บ่ เดี๋ยวออกเฮ็ดหยังเนาะพี่น้อง
เอาสดสด
เดี๋ยวขอนั่งนี่ตันมือเกิกเลยพี่น้อง
ขมขี่ปลา มาแสบคือขมขี่เพียเด้
แซ่บ
แซ่บคือเก่า
ขมขี่ปลาสันดอก
แซ่บอยู่
ขี่เพีย
แซ่บตามิ่นตัว โจกปลาแซ่บ เอาใส่จานน้ำกัน
มันมีตำบักหุ่งค่ะมีตำบักหุ่งกับเขากันผลเลยนะ
เอาเขาอยู่แก้วกับเขาอยู่
งอกับตำบักหุ่งนะ
แม่น
ไม่ได้ไปกิน
ทีนี้ลงแล้วไปตำหมูลงที่หลัง
นั่นดอกฮวงเดี๋ยวฉันหน่อยอยู่
กินไปเดี๋ยวเบิ่งไป
แม่นกินน้ำก่นลงน้ำก่นอ่ะ
มันยินบอกเขาบอกกินน้ำกลนลงน้ำกลน
อืม
เขาใส่ละบัด
มาดู
มามามาเอาอย่างมา
เดี๋ยวเราสิแบบ
คือมาทางพี่ไว้
เรื่องเดี๋ยวปลาก่อน
เอาพี่น้อง บ่แม่นหน่อยๆเด้พี่น้องบ่หมดเด้นี่
ได้
พี่น้องเฮา มาเด้อจ้ะ บ่ทันหมดเด้นี่บ่ทันครึ่งอยู่เนาะ
มาทันหอดพี่น้องจอดเติมน้ำมันอยู่บางสี่ขั้น
มากินข้าว
เขา
มาได้ไหมตุ่ม
มาได้ไอ้ตุ่มไอ้ตุ่มอยู่ใส่
ไอ้ตุ้มไม่ใส่
ไม่เนี่ย
เอามาบ่ได้เอาออก
บ่
นี่นะตุ่มบ่
เดี๋ยวเบิ่งผู้ตำแก้วเนี่ยแต่บ่แล้ว
แก้วขวดตำหมดซองเนี่ยก็ได้
เอาพี่มาตำมังหัน
เอาแม่ไข่ สุกบ่บ่
สุกบ่สุกก็กินเลย
ของลูกเคยเห็น
อย่านะ
ไปไหนล่ะเอาดู
ถามว่าแม่จะ
น้อง
เอาหยา
แม่สินกินข้าวค่ำ
เอาหยาแล้วมาค่ะหน่อย
แล้วสีมานำข้างพี่ไง จุงนำข้าง
นั่ง
ว่ามันรถตู้มา
อะไรก็ได้เดี๋ยวเราเขาเนียก็ได้
เพราะว่ามันรถมา
หยัง
เอาฝากพี่น้องไว้
รถรับเด็กหน่อยว่ามัน
แซ่บพักพี่น้องเอ้ยมาเนี่ยเอาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับคลิปหน้าพบกันใหม่เด้อพี่น้องเอ้ย
แซ่บคักอีหลีจ้ะ
โชคดีความสุขครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ